ทุกวันนี้เราทำตัวเนี้ยครับ ขายอยู่วันละประมาณ สามถึงสี่ร้อย แก้วต่อวัน ยอดขายมันก็เลยเพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่าตัว รวมทุกอย่างนะพี่ก็จะอยู่วันละประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ต่อวัน สวัสดีครับ ผมชื่อปัญจพลอนุพินิจครับ อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นเจ้าของร้านปูดองปองดูครับ อยู่ที่ตลาดบางใหญ่ จังหวัดนนท์ครับ จุดเริ่มต้นก็เริ่มมาจากธุรกิจขายส่งอาหารทะเลครับ เป็นธุรกิจเล็กๆ ขายส่งให้แผงอาหารทะเลตอนกลางคืนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เริ่มพลิกตัวเองกลับมากลายเป็นผู้ค้าออนไลน์ ทำเป็นอยู่เบื้องหลังนะครับ ทำส่งอย่างเดียว ให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์รับไปขายต่อครับ ประมาณนั้น แล้วก็ระยะเวลาผ่านไปตัวแทนที่เคยรับอยู่เงี้ยครับ มันน้อยลง พอมันน้อยลงปุ๊บ เราก็เลยเลือกที่ว่าจะเปิดหน้าร้านเป็นของตัวเองเพื่อให้คนรู้จักเรา แล้วก็จะสามารถขายได้นานกว่าการขายส่งครับ สินค้าที่ร้านก็จะมีเป็นแซลมอนดอง กุ้งดอง ปูม้าดอง ปูไข่ แล้วก็เมนูยำอะครับ แต่เมนูยำจะมีช่วงหลังปีใหม่นี้ครับผม ก็จะมีแพ็กเกจตัวใหม่ตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจเป็นแก้วครับ แล้วที่หน้าร้านก็จะมีเป็นปกติก็จะเป็นถุงเป็นกล่องตามปกติ จุดเริ่มต้นของการทำเป็นแก้วอะครับ มาจากการ complain ของลูกค้า ลูกค้าที่ซื้อกลับไปทานที่บ้านแล้วเก็บไม่สะดวก หก แล้วก็พวกขนส่ง Delivery ไลน์ แมน Grab อะไรเงี้ยครับ พอเวลาไปถึงลูกค้าอย่างเงี้ยครับ น้ำดองมันหก ลูกค้าได้ทานไม่เต็มที่ ผมก็เลยเอา complain ตรงเนี้ยมาแก้ไขทำเป็นแก้วแบบนี้ เพื่อให้เก็บได้นานขึ้น แล้วก็ไม่หก แล้วก็ง่ายสำหรับตัวแทนที่รับไปขายต่อด้วยครับ ผลตอบรับยอดขายก็ค่อนข้างดีขึ้นจากเดิมเยอะ ประมาณ สองถึงสาม เท่าตัวเลยครับ เพราะว่าลูกค้าก็ซื้อง่ายขึ้น และด้วยความที่ว่ามันเก็บได้นานทานง่ายทานสะดวก ลูกค้าก็เลือกที่จะซื้อปริมาณเยอะๆ สูงขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยครับ เล็กน้อย อ่าตัววัตถุดิบบางอย่างเงี้ยที่เราใส่เป็นกล่องนะครับ มันจะค่อนข้างแพงกว่าเป็นแก้วอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดแบบเป็นถุงอย่างเงี้ยครับ อ่า เป็นแก้วก็จะมีต้นทุนที่สูงกว่ากันนิดหน่อยครับ จำนวนเท่ากันพี่ กุ้ง สิบห้า ตัวเหมือนกันครับ แซลมอนก็คือ สิบฟรีหนึ่งเหมือนกันครับ ก็ตัว packaging ตัวเนี้ยครับ ปริมาณด้วยความที่ปริมาณมันเท่ากันกับหน้าร้านเนาะ ราคาเท่ากัน แต่ลูกค้าง่ายในการสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นการขนส่งเก็บ ลูกค้าก็เลยเลือกที่จะซื้อแบบนี้เยอะกว่า ยอดขายมันก็เลยเพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่าตัว ทุกวันนี้เราทำตัวเนี้ยครับ ขายอยู่วันละประมาณ สามถึงสี่ร้อย แก้วต่อวัน ยอดขายที่ร้านรวมทุกอย่างนะพี่ก็จะอยู่วันละประมาณ สามหมื่นถึงสี่หมื่น ต่อวัน ยอดขายตอนเป็นกล่องก็ก็จะน้อยกว่าที่เป็นแก้วครับ เนื่องจากที่เป็นกล่องเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกหนีบได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ได้ แต่การที่ทำเป็นแก้วอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าจำเป็นต้องซื้อคือเป็นแก้วละร้อยเนาะ ลูกค้าก็จำเป็นต้องซื้อ ถ้าอยากทานกุ้งก็ต้องกุ้งร้อยหนึ่ง อยากทานแซลมอนก็แซลมอนร้อยหนึ่ง ซึ่งต่างจากการเป็นกล่อง การเป็นกล่องเนี่ยลูกค้าอยากทานแค่กุ้ง สักสามตัวแซลมอนสักสองชิ้นอย่างเงี้ย ยอดขายมันก็เลยไม่เยอะมาก แต่พอเป็นแบบเนี้ยด้วยความที่มันเก็บได้ลูกค้าก็จะกล้าซื้อมากขึ้น กลุ่มลูกค้าของที่ร้านนะครับ จะมีทุกระดับเลย ไม่ว่าจะเป็น เด็กนักเรียน เด็กมหาลัย พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ หรือกระทั่งคนงานอย่างเงี้ยครับ ก็ซื้อเราทานได้ เพราะว่าสินค้าที่ร้านเราราคาเริ่มต้นแค่เจ็ดบาท ไม่ว่าจะคนที่ไหนก็สามารถทานได้เหมือนกันครับ สำหรับคนที่สนใจรับไปขายนะครับ ที่ร้านมีขายส่งน้ำจิ้มกับน้ำดองนะครับ เป็นสูตรของทางร้านเองครับ ลูกค้าสามารถนำไปแล้วก็ไปเปิดร้านขายได้เลย ส่วนวัตถุดิบต่างๆเนี่ยครับ ลูกค้าสามารถหาซื้อตามตลาดแถวบ้านได้เลยครับ ที่ร้านยินดีสอนวิธีการเก็บรักษาวิธีการหมักดองทุกอย่างครับ ช่องทางการขายนะครับ ที่หน้าร้านจะอยู่ที่ตลาดบางใหญ่ซิตี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องทางออนไลน์ ก็จะเป็นติดต่อผ่านเพจ Facebook ได้เลย แล้วก็ Delivery นะครับ ก็จะมี ไลน์ แมน ครับ แล้วก็จะมีตัวแทนที่รับสินค้าไปขายในพื้นที่ต่างๆ ลูกค้าอยู่พื้นที่ไหนสามารถติดต่อสอบถามได้ครับ